กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันอีก เช่นเคยนะครับผมกับบ่าวหอมดีผู้เก่าผู้เดิมนะครับ มื้อนี้ก็ <coughs> ไปตลาดมาครับ ไปได้ปูอัดมาครับ ที่แรกอยากกินแซลมอนนะครับเนาะ ว่าจะไปหาซื้อแซลมอนกับวาซาบิมากินแซ่บๆบัดที่ใดได้ก็ไปได้ปูอัดมา เพราะว่าอยู่โลตัสมันบ่มีนะครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ไปนี่ได้แซลมอนมา กินกับแครอทกับสาหร่ายอหย่างนี้สาหร่ายญี่ปุ่นครับ ว่าจะไปหาซื้อแซลมอนมากินกับแบบ วาซาบิแซ่บๆนะครับ แล้วก็ มีแจ่วความครับแจ่ว แจ่วของแต่คนเลยนะครับ แจ่วคนใส่ไอ้ เห็นไหมครับ มีเข่าฮ้อนๆครับ ข้าวสวยร้อนๆสูตรเดิมครับ บ่าวหอมดีครับมากิน กับข้าวเจ้าฮ้อนๆนี่นะครับ มาทดสอบเลยนะครับผม คำแรกนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับ รอก่อนรอก่อนเด้อ <laughs> ที่เข่าพวกเขาครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ทางนี้ก่อน กินกับแจ่วครับ อืมรายการ อืม อืม อ่าปูอัดกับแจ่วก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่ครับ อืม ได้แบบแบบคือเขาคนเจ้ากินน้ำ พวกลาบพวกหยังสินะครับ แต่ว่ามันบ่แม่นเขากินน้ำปูอัด อือหือ เดี๋ยวนะครับ มันมีผักหอมอยู่ กินกัดใส่กับผักหอมคือดิแซ่บนะครับ กัดผักเข้าไปก่อนครับ อือหือ อืมอร่อย อืม ฟันแทบแตกครับ กรอบหลาย กรอบจนแก้วอยู่แตกครับ โดยรวมแล้วก็แซ่บดีครับ <coughs> โอ้สมัครครับ แจ่วเข้าคอครับผม <laughs> โอ้ได้การได้การ อืม โอ้หวานหวานหวาน กินผักน้ำกินผักน้ำครับ อ่า อืม อ๋อแกะยากแท้ แกะยากเนาะครับอันนี้เนาะ อืมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อืมเขากับปูอัด ว่าสิหากินวาซาบินะครับมันบ่มีครับกินกับแจ่วบ้านเฮาเลยนะครับ โอ้แซ่บดีเสยได้แหละเนาะ <laughs> ฮะ เนาะ อืมจั่งใดเนาะสาหร่ายที่เข้ากันบ่เนาะครับ สาหร่ายมาแต่ในเซเว่นครับ โอ้ เป่ากันเป่ากัน เดี๋ยวมันจะลวกปากเอาครับ อืมสาหร่ายเป็นไงเนาะสาหร่าย เบิ่งว่ามันได้กินกับแจ่วบ้านเฮาเขาว่า <laughs> อืม กรอบๆนะครับผม อร่อยเหมือนกันครับ โอ้ แซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้อง ผมก็บ่เคยกินแบบนี้จักเทื่อเลยผมลองเบิ่งครับ อื้อหือ ขอลองคำหนึ่งครับ อื้อหือ กรอบร้านครับแครอท เคี้ยวไปฟันแทบแตกนะครับผม <laughs> อืมอืม กินข้าวน้ำครับ กินข้าวเป็นพักครับ ผักคุยแก้วนะครับผม อื้อหือ อ๋อ ตอนนี้ก็เวลาโดยประมาณก็น่าจะประมาณเที่ยงมั้งครับ ก็เป็นวันหยุดเนาะครับวันอาทิตย์วันหยุดของไผหลายๆคนนะครับผม สำหรับหนุ่มสาวโรงงานก็เป็นวันหยุดนะครับผม ไผมีโอก็ได้ไปเฮ็ดโอแล้วครับมื้อนี้ อืม บรรยากาศในการนะครับ แค่เราคำหนึ่งครับ อือหือ กินไปน้ำมูกไหลไปนะครับ <laughs> ครับพี่ดีครับ สาหร่ายเบิ้งสาหร่ายเบิ้งครับ กินกับข้าว อือหือ กินคำใหญ่จนล้นปากนะครับผม <laughs> อ่า นะครับ คำนี้เป็นไงครับคำนี้ <coughs> คุยผักเข้าไปนะครับ ผักซีผักหอมคุย แก้วนะครับ แซ่บไปอีกแบบหนึ่งคือกันครับ อืมกินข้าวน้ำครับกินข้าวน้ำกินไปกินมาลืมกินข้าวละ อืม อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ปกติเขากินกับวาซาบินะครับ อืม ผมพักผมพัก ก็เป็นวันหยุดของผมนะครับมื้อนี้ ก็ว่าสิแบบว่า ไปหาแนวมากินแซ่บๆนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิกินหยังก็เลยย่างเข้าโลตัส ที่แรกว่าสิหาแซลมอนล่ะครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปเมื่อกี้นะครับ ว่าสิหาแซลมอนมากินแต่ว่าแซลมอนมันก็บ่มีนะครับ ก็เลยกินปูอัดแทนครับ ปูอัดกับแจ่ว นะครับ ฟ้าวกินไปหน่อยครับมันเข้าหูคอครับ <laughs> สมัครสมัครครับผม บ้านเฮาเอิ้นสมัครนั่นแหละ <coughs> ว่าแล้วหัวหลายโพด อื้อหือ กินข้าวนำครับ อืม แซ่บอีหลี ปูอัดกับสาหร่ายแสนอร่อยนะครับ กินข้าวเจ้าฮ้อนๆครับ สิหมดแล้วครับสิหมดแล้ว อืม มาสั่งครับครับสั่ง อืม มีรุดปลาครับต่อยำร้าน อืม อืม หลุดปากแล้วครับ <laughs> มาแล้วด้วยครับบัดนี้มาแล้ว ก็ <coughs> ท้ายนี้นะครับเดินทางมาถึงตอนท้ายของคลิปแล้วนะครับผม ก็ ขอขอบคุณสำหรับคนที่กด ติดตามนะครับผมเบิ่งหรือว่าเบิ่งมาจนฮอดท้ายคลิปนะครับผม ท้ายนี้ คำเว้าใดวาจาใดของบ่าวหอมดีที่บ่สุภาพ ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้นำเด้อครับผม แล้วก็ ผมก็สิขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ